อยากรวยเป็นพ่อครับครู
อ๋อไม่ดราม่านี่หว่า พ่อเป็นนักธุรกิจใหญ่แน่
อยากรวยเหมือนพ่อ
ใช่ครับ
อุ้ยบุญบาปแสดงว่าพ่อเธอก็คือเป็นคนมีฐานะร่ำรวย เอางี้ละกันถ้าพ่อเธอขาดเรื่องราวของพนักงานฝากครูด้วยนะ
เฮ้ย อันเนี้ยก็ต้องไปถามพ่อนะเพ็ญศรี
ถ้าพูดเหมือนพ่อเธออยู่แถวนี้
นี่ไงทุกคนพ่อผมมาแล้ว
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
เฮ้ยแกวันนี้ใครสอนเนี่ยทำไมมันเงียบขนาดนี้อุ๊ย
ทำไมหนังสือมันกรอบจังเลย
มาเป็นก้อนเลย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
คำสวัสดีเหมือนพระไปอยู่วัดสวนแก้วปะ ให้มันกระฉับกระเฉงกระปี้กระเป๋าหน่อยสิลูก
มาสามสี่
วันนี้
ไม่มีการเรียนการสอน
ทำเลย ถึงเนื้อถึงตัวนะถึงเนื้อถึงตัว
อย่าไปตีมันนะ
รู้มากรู้เยอะ
ก็หลังๆผมไม่เห็นครูเพ็ญศรีสอนเลยนี่ครับเห็นแต่ว่าแบบติวอย่างเดียว
ใช่แล้ววันนี้ก็ไม่สอนจริงๆด้วย แต่จะทำแบบทดสอบค่ะ
อ๋อ แบบทดสอบอะไรคะครู
แบบทดสอบนี้คือวันนี้ครูจะให้ทุกคนพูดถึงแรงบันดาลใจของตัวเอง
Inspiration เหรอคะ
Yes การที่เรามีแรงบันดาลใจมันเป็นสิ่งที่ดีมากมันเป็นพลังขับเคลื่อนให้เราคิดการสิ่งใดแล้วสำเร็จได้ด้วยดีถามใครก่อนดีนะนายเมาส์แรงบันดาลใจเธอคือ
สปอยห้องสามฮะ
ทำไมต้องเป็นสปอยห้องสาม
ถ้ามีสปอยผมทำได้ทุกอย่างเลยครับ
แล้วนะ กูว่ามึงไปทำอะไรผิดมาปะ
เออใช่กูเพิ่งเกมไป
นะนะ
จะบ้าเหรอกูคนรักแฟน
นายบอล
ครับ เอ่อเดอะร็อกครับเพราะเขาเป็นแรงบันดาลใจ ครูไม่ฟังผมเลย
ก็เดอะร็อกไงเขาก็เป็นมวยปั้ม ก็รู้อยู่แล้วแก้ม
พี่ไรอันไม่หมดนี่
ทำไมถึงเป็นพี่ไรอันไม่หมดนี่ล่ะลูก
หนูอยากเป็นแชมป์หลายๆสมัยเหมือนพี่เขาค่ะ
แก้มต้องฝึกร้องเพลงบ่อยๆพลอย
แรงบันดาลใจของหนูคือลิซ่าแบ็คพิงค่ะโค
นี่หลายคนนะถามน้องมหนึ่งก็บอกลิซ่านะ ครูก็เป็นคนหนึ่งนะที่อยากเก่งเหมือนลิซ่าเธออยากเต้นเก่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนาะเนาะเนาะ
ครูแบบเดียวกันเลย
กันล่ะ
พี่ลิส่งค่ะ
ใครลิส่ง
พี่ลิส่งเป็นรุ่นพี่ของหนูเนี่ยที่อยู่โรงเรียนข้างๆอะค่ะ
อ่า
คือเขาเก่งในเรื่องของการล้อเลียนลอกเลียนแบบคนอื่นไปทั่วเลยค่ะเขาเก่งมากค่ะ
คือก๊อปปี้โชว์ถูกไหมถูกไหม
ใช่ค่ะหนูชอบค่ะ
นายเติ้ลล่ะ
อ๋อคือผมอยากเป็นแบบพี่ติ๊กชิโร่ครับ
ทำไมอ่ะ
คือผมชอบการทำเพลงของเขาครับไม่ว่าจะเป็นการจับไมค์การแต่งเรียเลน อย่างนี้ครับผมก็เลยจะเปลี่ยนชื่อเป็นเติ้ลชีริกครับ
เติ้ลชีริก
ติ๊กชีโร่
ไม่ใช่ นายนิกกี้ล่ะ
ครับครู
ครับครูคืออะไรครูไม่ได้เรียกชื่อเธอเพื่อให้ตอบว่าครับเขาพูดกันถึงเรื่องอะไรกันอยู่นายนิกกี้
inspiration ครับ
แรงบันดาลใจของเธอคืออะไรครับครู
พ่อผมครับ
คืออะไรพ่อผม
ผมอยากเป็นเหมือนพ่อผมครับ
อยากเป็นเหมือนพ่อ
ยอด
พ่ออะไรอ่ะ
อยากรวยเหมือนพ่อครับครู
อ๋อไม่ดราม่านี่หว่า พ่อเป็นนักธุรกิจใหญ่แน่
อยากรวยเหมือนพ่อ
ใช่ครับ
อุ้ยบุญบาปแสดงว่าพ่อเธอก็คือเป็นคนมีฐานะร่ำรวย เอางี้ละกันถ้าพ่อเธอขาดเรื่องราวของพนักงานฝากครูด้วยนะ
เฮ้ยอันเนี้ยก็ต้องไปถามพ่อนะเพ็ญศรี
ถ้าพูดเหมือนพ่อเธออยู่แถวนี้
นี่ไงทุกคนพ่อผมมาแล้ว
คุณคือ
ผมคือพ่อนิกกี้ครับ
พ่อนิกกี้
ใช่ครับ
ตัวพ่อเธอเหรอ
ใช่ครับครูนี่แหละครับพ่อผมเอง
เธออยากรวยเหมือนพ่อเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วคือยังไงอ่ะ
มันจะเหมือนยังไงอะนิกกี้
เออดูทรงไม่ใช่คนรวยนะ
เอ้าก็พ่อผมอะอยากรวยเหมือนกันอยากรวยเหมือนกัน
ใช่ ผมอยากรวยครับ
เอ้าแล้วคุณไม่ใช่คนรวยเหรอคะตอนนี้
ผมอยากรวย
อ๋ออยากรวย
ใช่
นายนิกกี้ก็เลยอยากรวยเหมือนพ่อ
ผมก็อยากรวยครับ
โอ้เหรอคะ
คือพ่อมึงอ่ะไม่ได้รวย
พ่อมึง
พ่อมึงอ่ะอยากรวยมึงก็เลยอยากรวยเหมือนพ่อ
เหมือนพ่อกู
เป็นอยากเดียวกันอ่ะ
เออ
inspiration
อ๋ออยากรวยเหมือนพ่อ
ผมอยากรวยครับ
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วคุณพ่อเกาอะไรอยู่คะ
คันครับเพราะว่าไม่ไม่ได้โดนน้ำหลายวันแล้ว
อ๋อค่ะ
แล้วเมื่อกี้ครูบอกว่าครูจะไปทำงานกับพ่อนิกกี้ไม่ใช่เหรอ
เอาสิครับ
ถามเองเลย
เออถ้าเกิดได้ไปทำงานด้วยคุณพ่อมีงานอะไรให้ครูเพ็ญศรีทำไหมคะเนี่ย
โอ้นี่ก็เริ่มงานแรกเลยเลยเพราะผมกำลังทำกันอยู่แล้ว
งานอะไรคะ
งานอะไรอ่ะ
จับปลาหมอคางดำครับ ปลาหมอคางดำนี่ทำระบบนิเวศเสียนะแต่จริงๆมันเป็นปลาที่มีคุณภาพ
ปลาเอเลี่ยนปลาเอเลี่ยน
เป็นปลาเอเลี่ยนเลยแต่จริงๆแล้วมันทำให้ระบบทุกอย่างมันจะดูเสียไปแต่ถ้าเราจับมาเราไปขายในตลาดครับลงทุนยี่สิบบาทอันนี้ก็แล้วแต่เจ้าไหนให้เยอะ
เออ
เราก็เอาไปทำกัน อ้าว ไอ้พวกนี้ไม่อยากรวย
แต่ผมอยากรวยเหมือนพ่อ
เหลือลูกคนเดียวเราสองคนจะเป็นคนอยากรวย
รวย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า